บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบหก ตรงกับวันที่ สิบห้า พฤษ วันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาว Natthaphat Srisi167 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยผุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะยันอัตถโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยันเยนะสันนิวริตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะพลวาปุริโสสัมมทิจังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิชเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังภาสิมหา อิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมมหะอิมังธัมมะ สมสมยังทักขิตาเยวะอปราช ราชิตะสังหติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิตันตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวะอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเนชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนาคติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยผุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังอจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาเหสุเสยยะถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยยะถาปิมยหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนาสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสมิ ยถาภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคีริคัพภรัง ปหิตัตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลา ภิโยปจัสเตยตวาวเนกปิลวัฏเว ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปัมมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตัมมัทขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุดาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานักจักขุมาตัตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยคาภุมมา กปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ชัสสหัสสาเหมาวตายักขานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายักขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายักขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคะอิโกเวปุลสะนิเวสนังภิโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรูปาสติ กุมพิโรราชคะหิโกเว โสปาขะสมิติงวนัง ปุริมันจัตทิสังราชาทัตตรัตโถปัสสาสติ คันธพนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวนธนมามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนันโตยสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจัตทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติ กุมพันธนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวนธนมามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนันโตยสสิโน โมทัมมนาภิกรรมมุภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวนธนมามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนันโตยสสิโนโมทัมมนาภิกรรมมุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจัตทิสังราชากุเวโรตปสาสติยขานาธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวนธนมามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนันโตยสสิโนโมทัมมนาภิกรรมมุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารัตโถทักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัททละมานาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสา อาคูไวจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามะเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันธโผนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังหัตถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตตัชกาลัมพลสตราอาคูปายคาสหยติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปะขะสมิติงวนังเยนะคะราเชสหาสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวิชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปาจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหสตัญจะผลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุพัตตมุ พัทธมุปะขมุงสมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตตรถากายาสัพเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุวิคูนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมคุปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมคุปุรกิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโตสโกปะขะปริณโททัสเสเตระทากายาสัพเพนานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมกิสิขาริวะอริตกาจะโรชาจะอุมมาปุผานิพาสิโนวรุณา สหธรรมจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตตระทากายาสัพเพนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามนุสุตตมาคิขาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปัทุสิกาอัฏฐาคูหริโยเทวาเยจโลหิตะวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทรทากายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขานาสาสหะโอทาตะขยหาปโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาราคชามิสกาจยสัสสิโนทะเลยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภวิสติทัสเสเตทรทากายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนลัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทรทากายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมุธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนะตวนิโนนามันวะเยนะอคันชุงเยจันเยสติสาสหะปวุฒชาติมะขิลังโอคะตินนะมะนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทวะอสิตาสิอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตายทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปะขะสมิติงวนังสหัสสะพรหมโลกานังพหามหาพรหมาทิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทัสเสถะอิสระอาคูปัจเจกะวัสวัติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเก มาราเสนาภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคณะอัฏฐะพันธะราเคนะพันธมทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมิจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสรังกัตตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโขธนยันโตสุวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังคุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโต อมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเต จะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเวตราเคหิปะกมุงเนสังโลมันปิชยุง สัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสสิโนโมทันติสุหาภูเตหิ สาวกาเตชเนสตาติ